สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ทำความรู้จักกับตัว temperature controller นะครับผม ตัวที่ถืออยู่ในมือนี้ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อ TAIE นะครับ ส่วนรุ่นก็จะเป็น FY Series นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น FY เก้าร้อย คือชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันว่าไอตัว temperature controller เนี่ย มันคืออะไรทำหน้าที่อะไรนะครับ temperature controller ก็คือตัว เรียกสั้นๆว่า temp control ก็คือตัวควบคุมอุณหภูมิในอุตสาหกรรมนะครับ มันก็ทำหน้าที่ควบคุมให้อุณหภูมิ ไปอยู่ในจุดที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้อุณหภูมิร้อยองศา มันจะควบคุมให้อยู่ในร้อยองศาไม่ให้เกินไม่ให้ขาดนะครับ เพราะถ้าเกินถ้าขาดก็จะมีผลต่องาน นะครับ ความแม่นยำของมันก็ขึ้นอยู่กับรุ่นขึ้นอยู่กับยี่ห้อไปนะครับ ก็จะแตกต่างกัน แต่คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดู นะครับ เราจะแนะนำให้รู้จักนะครับ ดูรอบตัวมันก่อนมันมีอะไรบ้างนะครับผม มันก็นี่คือหน้าจอมันนะครับ รุ่นก็ขนาดต่างๆ เดี๋ยวเราจะอธิบายว่าแต่ละ รุ่นมันเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดต่อสายต่างๆนะครับผม ซึ่งแต่ละยี่ห้อมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม จุดต่อสาย Input Output Alarm ต่างๆ มันก็จะไม่เหมือนนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะด้านข้าง เราเรียกมันว่า name plate นะครับ มันก็จะบอกว่าแต่ละขาทำหน้าที่อะไรนะครับผม ซึ่ง controller ทุกตัวก็จะมี name plate ของตัวเอง นะครับจะใช้งานต้องอ่าน name plate ก่อนนะครับ อ่านก็ต้องเข้าใจสัญลักษณ์มันก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูข้างหน้ามัน นะครับ ข้างหน้ามันเนี่ยนะครับผม มันก็จะมีปุ่มกด นี่ นี่ทั้งหมดเป็นปุ่มกดนะครับผม ซึ่งทุกยี่ห้อก็จะมีปุ่ม มี display ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบนหน้าจอเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรก พี วี พี วี ก็คือ process value นะครับ process value ก็คือค่าที่อ่านได้ นะครับ เอส วี เอส วี ก็คือ set value ก็คือค่าที่เราตั้งที่เราอยากได้นั่นแหละ เราอยากได้ร้อยก็ตั้งร้อยอยากได้ร้อยห้าสิบก็ตั้งร้อยห้าสิบอยากได้พันก็ตั้งพันไป นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับผมเรามาดูชัดๆ output หนึ่ง output สอง auto tune นะครับ alarm หนึ่ง alarm สอง alarm สาม manual mode นะครับ แล้วก็ pro pro ตัวนี้ก็คือ programmable mode นะครับผม ซึ่งเขาให้มาครบแต่ส่วน option จะมีหรือไม่มีก็ขึ้นอยู่กับตัวที่เราจะใส่เข้ามา ใส่เข้ามาก็ได้ ถ้าเป็นรุ่น standard ก็ไม่มี alarm สอง alarm สามไม่มี pro นะครับ มันก็เป็นรุ่นของมัน ส่วนบาร์ที่เห็นเนี่ย บางยี่ห้อก็มีบางยี่ห้อก็ไม่มีนะครับ อย่าง TAIE นี่เขาให้มาเพื่อให้ดูว่าเปอร์เซ็นต์การควบคุมของมันอยู่ที่ตรงตรงไหนแล้วก็เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือบาร์เปอร์เซ็นต์การควบคุมตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อย นะครับ เราก็จะดูได้เราก็จะดูได้ว่า พี ไอ ดี ของระบบมันคิดว่าอ่ามันคิดยังไง การควบคุมอยู่ที่เท่าไหร่ เนาะ ส่วนปุ่มเซตนะครับ ก็คือปุ่มยืนยันค่าต่างๆนะครับ อันนี้ก็เหมือน enter นั่นแหละ ถ้าเกิดในคีย์บอร์ดก็เป็น enter นะครับ A M ก็คือกด auto manual นะครับ Shift ก็คือลูกศรซ้าย อันนี้ก็จะเป็นตัวเลื่อน cursor นะครับ บนจอเราจะเซตค่าเราจะเลื่อนไปเป็นหลัก ทศนิยมหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็เลื่อนเอาที่ตรงนี้นะครับ ส่วนขึ้นก็คืออ่าส่วนอ่านี่ขึ้นก็คือ เพิ่มค่าของตัวหลักที่เราเลือกขึ้นนะครับ ลงก็ลดค่าที่เราเลือกลง นะครับ โอเค เอาเท่านี้ก่อนนะครับใน อี พี หนึ่งของเรา เดี๋ยวเราไปต่อ อี พี สอง เรื่องสัญลักษณ์ด้านข้างนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ